ปกติกายทำความสะอาด้านครับก็บ่อยครับเพราะว่าตอนหลังเราก็ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วเนาะก็เหมือนแบบพยายามจะหาอะไรที่มันช่วยเหลือเราในการทําความสะอาดที่มันง่ายขึ้นครับซึ่งไดสันก็แบบตอบโจทย์เรามากครับตัว V12S ก็คือแบบสามารถทําได้ทุกอย่างเลยก็ปกติถ้าเราไม่ไม่ไม่มีเครื่องช่วยน่ะเราทำยังไงราทำเมื่อก่อนเริ่มแรกเลยใช่ไหมเออผมเป็นแบบว่าไร้นวัตรกรรมมากท่าเมื่อก่อนก่อนที่จะได้มารู้จักไดสันก็คือแบบว่า กวาดไม้กวาอวาอ่ะใช่แล้วก็แบบมันใช้เวลาแล้วแบบบางครั้งฝุ่นที่มันอยู่ใต้เกล็กออย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถกวาดไปได้ใช่พอมันได้มารู้จักไดสันก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ลึกแค่ไหนก็คือสามารถทําความสะอาดได้อย่างหมดจดครับแม่ต้องภูมิใจมากต้องภูมิใจมากเพราะว่าที่บ้านเป็นภูมิแพ้ทุกคนแล้วพอมามีไดสันนี่คือแบบอาการภูมิแพ้ลดลงไปเยอะมากเราก็บอกแม่ไปเลยว่าต่อไปนี้คือเราสามารถทําความสะอาดบ้านให้ได้ตลอด ใช่ครับก็ใช้ได้ออ๋เอาเอาคอนโดเราเองก่อนบ้านอาจจะอาจจะแบบว่าต้องใช้แล้วนะใช้แล้วใช้แล้วใช่ใช่หมาายถึงว่ใช่แล้วใช่แล้วเอาเมื่อกี้ทําแล้วใช่ไหมช่วงนี้ช่วงนี้ทํางานเยอะนิดนึงอาจจะบางวันบางวันอาจจะทําได้ครับให้แม่เล่นของกางเกงใหม่ได้เดี๋ยวให้ซื้อไว้ชั้นชั้นลาชั้นอันองไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะก็คือ คอนโดตัวเองก็ทำเองป่ะครับก็ทำครับเพราะว่าฝุ่นในคอนโดก็เยอะอะพอแบบคอนโดมันอยู่ชั้นสูงนิดนึงมันก็จะมีฝุ่นเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้อะอยู่ดีมันก็เข้ามาเราก็ต้องทำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละสี่ห้าครั้งเนี่ยครับเราทครับก็ต้องมีแหละครับ<อ>ชีวิตเราก็ต้องมีความสะอาดนิดนึงเอให้หน้าตาเราจะดูสุขสกบไม่ใช่ดื่ม แล้วก็คือก<ค>าิมพันธ์อ้าวแต่ทุกรูปที่ผ่านมาต้องไปออกงานทุกวันเลยนะแค่คจะแบบออกงานบินออกงานบินอย่างเงี้ยช่วงนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็พยายามหาเวลาแหละเพราะแบบไม่ไม่ชอบเห็นแบบว่าให้ห้องสปกปรกอ่ะแบบแบบเวลาเดินเท้าเปล่าแล้วแบบเจอฝุ่นแล้วมันจะแบบมีความหงุดหงิดค่ะค่ครับคือสบายตอนนี้ก็คือเพราะว่าทำง่ายใช้เวลาไม่นานใช่ครับเพราะมันแค่เปลี่ยนหัวแล้วก็แบบสามารถทำความสะอาดได้ทุกรูปแบบแล้วฝากบอก แฟนหน่อยเพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าเออไม่เชี่วชาญได้กั<อ>นหะรือครับก็ไดสันนะครับตัวนี้ครับ v 1ส s สามารถตอบโจทย์ได้ทุกทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการดูดฟุน้นหรือว่าถูพื้นนะครับก็สามารถทําได้เรียกว่าครบจบในเครื่องเดียวครับกับเทคโนโลยีของไดสันฟลอร์แคร์ครับอืมงแรงหน,น่อยว่าขี่มาร่อนนี่สิเผื่อพักยาว เราเล่นเราเล่นย้อททำงานแหละเพราะว่าเราก็ได้ไปรีชาร์จพลังมาแล้วตอนไปอเมริกาตอนนั้นก็หยุดไปเกือบครึ่งครึ่งเดือนได้ครับกลับมาก็ต้องใช้กรรเป็นนึงครับซึ่งพอเราหนีเราจะต้องเป็นแบบนี้นะคคือพอทำงานหนักๆราต้องหาเวลาครับก็ใช่ครับปกติเราก็พยายามจะแบบ work life balance นิดนึงเพราะแบบทำงานอย่างเดียวมันก็อาจจะแบบอุดอู้ไปอย่างเงี้ยครับ แต่มันต้องเคลียร์เคลียร์ลำบากเหมือนกันนะเพราะทุกมีผู้งานที่ทำเดียวแค่ก็ส่วนใหญ่ก็หายไปก็จะแพลนล่วงหน้าแหละก็จะบอกแบบพี่ผู้จัดการว่าถ้าปีหน้าแล้วก็ขอล็อกไว้ช่วงนี้สมมติสงการก็ศึกษาถึง23อะไรเงี้ยก็ขอล็อกไม่รับงานแล้วก็ให้พี่เขาไปเคลียร์กับลูกค้าต่างๆครับแปลว่าคือจริงๆถ้าในปีหนึ่งมีใครจะต้องมีผู้ครูเวลาที่แบบหายเดี่ยวมาก่อนใช่ครับครับ ก็แบบอยากเหมือนแบบฟิลฟิลแบบโซเชียลดีท็อร์กแหละผมว่าพอแบบทําไปเรื่อยๆมันก็ต้องแบบมีเวลาเคลียร์หัวสมองเราเคลียร์ร่างกายแบบปล่อยให้มีพีเรียดหนึ่งที่มันแบบไม่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับกบกันท่โซเชียลคนเดียวไม่ได้ใช่หรอเปาช่วงนี้แอคทีฟจะตายใช่ไหมไม่มีใครตอบเลยไมม่ีใครในโซเชียลสกายไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเพิม ที่มันแบบด่าดูแบบเออโอ้ผมลงเยอะแล้วนะไมายถึงว่าไม่ไม่มีอะไรที่มันแบบดูไม่ดีอ่ะแล้วก็ดูถดูไปทางนั้นเลยอ่ะขายตลกอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ขายหลอดละอาจจะเป็นแค่แบบผมส่วนตัวเราแบบเล่นโซเชียลเยอะๆเรารู้สึกแบบสมาธิสั้นบางครั้งหมายถึงแบบเราจะแบบโฟกัสหายไปอย่างเงี้ยเวลาเล่นโซเชียลบ่อยๆครับก็เลยแบบบางครั้งก็รู้สึกโซเชียลดีท็อกมันก็ ก็ดีรู้สึกแบบมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแปลว่าถ้าสุดที่ที่จะไปเที่ยวบ้านคือจะพักเด็กหรอ่าใช้ถ้าถ้าทําได้ญญคือพยายามจะใช้ให้น้อยแหละเพราะสุดท้ายไงเราก็ต้องดู GPS อย่างนี้เนาะหรือไม่ก็ต้องตอบงานนะไม่งั้นเดี๋ยวผู้จัดก,การจะกินหัว <c oughs> มีไหมมีไหมมีไหมมีมีช่วงเวลาที่แบบอ๋อเพรีพ่ชานนี่เคยบอกว่าเธอคือเคยถามก็คือถ่ายไปเลยใช่ก็แล้วแต่ช่วงแหละส่วนใหญ่ก็จะแบบ แล้วแต่แบบบางอานก็แบบมันมันจะเลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ยพอแบบทิ้งไว้วันหนึ่งมันก็จะแบบเมสเซจใหม่มันก็จะรันเข้ามาใช่ไหมก็อาจจะไม่เห็นเคยไม่ตอบอ่ะไม่ตอบใคไรสักคนนรนแค่ไหนน่าจะเป็นปีนะครับ<ถ>ก็พอพอมันรันลงไปแล้วเราไม่เห็นไงแล้วแบบเขาก็ไม่ได้ทักซ้ํามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเมสเซจมาออแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแบบเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่สําคัญก็จะบอกอยู่แล้วแหละว่าให้โทรมาครับเขาชอบคุยมากกว่าชอบพิมพ์ เขาคุยแบบเปิดเขาคุยใช่ถามเมื่อกี้คุณพูดถึงมิสซันซี่ล่าสุดก็ไปเปิดสื่กับเขาอีกแล้วเท้องซาจับมาคุณไปเปิดสื่อกับเขาทำไมเปิดสื่ตรงไหนผมแค่พิมพ์บอกว่ากลับมารับงานแล้วดีใจที่แบบว่าเขาไม่ยังไม่ได้เกระเสือกไงเอาประโยคต่อไปผมบอกว่าอะไรว่าอะไรครับจะไม่ได้ก็เลยได้คำชื่นชมมาดีใจไงผมก็ดีใจที่ ได้เห็นพี่เขาบนหน้าจออีกครั้งหนึ่งไงเพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้รับงานนานก็แบบดีใจที่บอกไปล่าสุดยังไม่ได้เกษียณยังมีงานอยู่นี่กลับมาแบบแฟนๆก็ตอบรับการกลับมาของเขาอย่างดีคัมแบ็กแบบล้นหลามเลย,ดา,ยาดากันดาดากันดาขย้อยครับขย้อยเขาก,กลับมาค่ะมีถุงัานแล้วคุณเห็นเปล่าในโซเชียลเ,เขา,าใช่ครับคุ้มฐานเลยมีหนวดเลยมีหนวดผมสั้นลงเท่เลยครับ โดนแบบนี้บ่อยไหมโดนแบบโดนพี่จันนี่ชอ็อตบ่อยก็ประจามฮะอันนี้คือชีวิตจริงที่แบบเจอแบบไม่ไม่ไม่ใช่แค่ในโซเชียล,ลชีวิตจริงก็เป็นประมาณนี้คือพี่จันนี่ก็คือมีคำเยินย,ย้อ,นยอให้คุณตลอดในชะ่ไหมใช่แล้วแบบสับใหม่บรรดาสับใหม่มาเรื่อยๆครับเป็นราชบัณฑิตเตย์รัฐธรรมนูญทำไมชอบเป๊ะเซลไม่ไม่ไม่ได้ชอบเป๊ะเซล คอมเมนต์ใครครับคอมเมนต์ที่เขาลงแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ไม่มีแต่หัวเรอผมก็ดีผมแบบแสดงความยินดีที่เขากลับมายังไม่เกษียณเนียเว่าอะไรเขาว่าอะไรอะไรนะครับเขาคุณลูกเกษียณผมว่าดีใจที่เขายังไม่กลับมาเอ้ยที่เขายังกลับมาสยบข่าวเกษียณอ่าแล้วได้โทรไปไหมนคะอินการไปหาไหมคะก็ส่วนใหญ่เมสเซจคุยกันมากกว่าครับแต่ถ้าเดี๋ยวเขาตอบเขาเป็นคนเล่นเล่นโซเชียล จริงๆเขาเป็นคนเล่นโซเชียลบ่อย่การไปรับคุณตอบเไหมคะตอบครับตอบคือตอนใหม่ตอนนี้ก็คือเริ่มตอบมาแล้วจริงๆตอบเคยด่าว่าผมไม่ตอบตอบตลอดตอบตลอดแต่มันก็จะมีบางครั้งที่แบบเราไม่ได้ตอบครั้งหนึ่งแล้วเขาก็แก้แค้นเราใยการไม่อ่านแล้วเราก็จะแก้แค้นเรากลับไปเรื่อยๆทำไมต้องเป็นคู่ขนาดนั้นอยู่จริงๆไหมไม่ทำไมเป็นคนสองคนทำไมที่จะต้องแบบคุณอายุเท่าไหร่กัน ผมอายุเท่านี้ถูกแล้ว <c oughs> ไปถึงอายุเท่านี้แล้วไม่ตีก็ไม่ตมันไม่ตีมันก็สนุกกันนั่นแหละครับก็พี่เขาก็แบบก็แบบโอ้ก็ตามสไตล์พี่ซันนี่แหละใช่ใช่ใชอยู่บ้านเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวยมไปหน่อยอมีอะไรบอกบเขาไหมคะเขาจะกลับมาครับอยากให้เขากลับมาเรื่อยๆกลับมาครับกลับ <c oughs> มาคิดถึงเสมอครับเป็นแฟน ก็คุณซันนี่ซีสวุวรรณเมธานนท์เสมอครับอยากเห็นใครย้อยครับ,ยยรบใช่ครับโอเคค่ะขอบคุณครับ <c oughs> ขอบคุณครับ